สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch
WatchWhy Channel
Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการเรียนชนะน้องวง
NCT
ถูกต้องค่ะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วกีฬาสีกีฬาใจของเรานะครับ
อืม
ใช่ครับ
ผม ก็คือค้างคามากกับการแข่งขันกำลังเจ้มจนอยู่เลย
กำลังเข้มข้น
จริง
ว่า
จริง
สีขาวและสีน้ำเงินเนี่ยใครจะเพราะตอนนี้เขาเสมอกัน
เออ
ใช
ใครจะ
1-1
่
ชนะไปอะไรยังไง
นะแล้วก็ MC ก็คือกินขาดทุกสี
ถูกต้องตัวจี๊ด
ทุกคน energy เหลือล้นมากกับการแข่งขัน
เกินร้อยใช
เขาเลือก MC มาได้ดี
่
ใช่
จริง
ฟาดฟันสุด
และชอบมากตอนที่บอกว่า ให้ทุกคนปฏิญาณตน เราจะไม่ทับถมทีมตรงข้ามโอ้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ไม่ปฏิญาณหนึ่ง
ไม่มีใครพูด
จริง อยากดูต่อแล้วว่าใน part 2นี้น่าจะเป็น part จบแล้วใช่ไหม
ใช่เป็น part จบแล้ว
อ่ะ part จบของกีฬาสีกีฬาใจนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อดีกว่าว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะได้รับชัยชนะ
จะเป็นผู้ครองบัลลังก์
อืม
ในครั้งนี้ไปนะครับผม
อืม
แต่ว่าก่อนจะไปดูทำไมคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะค
Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ
ะ
และฝาก Membership ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปก่อนใคร ดูคลิปพิเศษพิเศษก็เพี
ใช่
ใช่แล
ยงแค่สมัคร Membership เป็นการให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
้ว
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมไปตามดูเต็มๆได้ใน
ผม
Facebook
Facebook แต่ถ้า
Facebook
Membership ก็ Playlist Exclusive for Member ได้เลยจ้
หยุดเลย เหมือนเดิมจ้
ใช่จ้าฝากด้วย
า
า
นะ
โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ไปดูกันเลยจ้า
จบแล
จบไปแล้วนะค้
จบไปแล้ว
ว
รับผม
นะครับ
อย่าลืมตามดูเต็มได้ใน Facebook แต่ถ้าเป็น
Facebook
Membership ก็ Playlist Exclusive for Member นะจ๊
For membership เลยจ้
จ้า
ะ โอ้โหขำมาก
า
EP นี้ขำมาก
เพราะว่าทุกคนแบบว่าเรื่องการแข่งขันคือไม่มีใครยอมใคร
ก็อย่างที่บอกว่า
เรื่อง
NCT ทุกคนก็คือการแข่งขันมันอยู่ในสายเลือด
ใช
ใช่มันต้องเต็ม่ที่
เต็มที่
พละกำลังมาเต็มร้อยนะ
จริง
จริง
คะ
แม้จะบอกว่าตัวเองไม่มีแรงแต่ก็ไม่ยอมแพ้
โอ้โห ฉันเหนื่อยแล้วอะ
ฉันเหนื่อยแล้วว่าขอหายใจแป๊บ
ชอบมาก
จริง
แบบว่าพี่แทยงกับโดยองคือ ตลกมาก คือพี่แทยงก็เหนื่อยแล้ว
พี่ไทย
พอถึงตาโดยองขึ้นไป
คือแต่ว่าจองอู energy ล้นแบบ
Energy ลด
อยู่จะเหนื่อยมาก
หน้าจริงจังมากนะตอนแข่งอะ
พี่นายกบอกว่าจองอูไม่ยิ้มแล้วนะ
ไม่ยิ้มเลยใช่เพราะว่าจริงจังมาก
ไม่ยิ้มแล้ว
ใช่
พร้อมสู้พร้อมไฟ
เธอแต่ฉันชอบอาหารการกินเขามาก
จริง เขากินกัน
ดูมันน่ากินทุกอย่าง เขากินกันจริงจังแล้วเขากินกันแบบ
ใช่ ไก่ทอด
เออคือแบบ
มันงานกีฬาเนาะ
เห็นกินอย่างเงี้ยแล้วคืออยากซื้อมาเลี้ยงเพราะทุกคนกินกันแบบ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยมากแบบพิซซ่าแก้มตุ้ยข้าวอะไรนะไม่ใช่ข้าวมันจะพูดข้าวมันไก่ <laughs> สายไหม
อะไรใช่ไหม
มีสายไหมมีไก่
เริ่ม
ข้าวมัน
ข้าวอะไร
ทอด
ไก่
ข้าวมันไก่
ไม่มีข้าวมันไก่
มีแต่ไก่ทอดไก่ทอด
มึงนึกออกป่ะว่าถ้าเกิดว่า
มีไก่ทอด
เป็นกีฬาสีโรงเรียนอ่ะผู้ปกครอง
มีอะไรมีอะไร
ก็จะ
เออพวกเขาซื้ออะไร
ข้าวเหนียวไก่
ผู้ปกครองจะจัดซุ้ม ห้องนี้ผู้ปกครองคุณแม่ห้องนี้เอาอะไรมาคะ
เออ
คุณแม่ทำยากิโซบะมาค่ะคุณบ้านนี้เป็นข้าวเหนียวไก่ทอดอ่ะลูกคุณแม่ห้องนั้นส้มตำอ่ะ
แบบว่าเออ ไก่ทอด เอ
เออ
กินน้ำร้านกินน้ำจากห้องนี้ได้อะไร
อ
มันเล
อย่างเงี้ยมันิ <laughs> เรื่องออกปะ
ศ อันนี้ก็คือนั่งกันเป็นซุ้ม
พ่อแม่ แล้วก็จะมีป้ายว่า
นี่ก็นั่งผสม
สนับสนุนโดยผู้ปกครองห้อง
ก่อนเออ
ๆเออมันใช่ มันใช่มาก รีรันความหลัง
นี่ละ
อีลังความหลัง
จริงแต่อันนี้ก็คือมีสายไหม แล้วก็เธอเซราปี้น่ากินมาก
ทำเองด้วย จริง
พี่ทยงดูจอยนะเพราะน่าจะหวานทุดกู
เขาชอบน้ำหวานอยู่แล้วพี่เขาคือเป็นเฝ้าบูธเทอราปี
ใช่ เป็นไรพ่อค้าขาย
เป็นพ่อค้าแก้ว
ใส่ไหว
ซูลาบีเท่าไหร่นะ5,000 วอน
พันใหญ่มาก
แล้วก็ไม่รับเงินโอนรับแต่เงินสดเท่านั้นถ้าใครไม่มีใครไม่มีเงินสดก็คือไม่ต้อง
ใช่ ไม่
ไม่
กิน
ต้องกินห้าม
ต้องกิน
เงินโอนไม่รับเพราะว่าชอบจับ
ไม่หลับ
เงินเพราะว่า
เออจากเงินสด
จริง
ชอบรับเงินสด
โอ้ย
และสายไหมก็คืออันใหญ่มากขอร้อง
แต่พี่ยงเขาจอยกับอะไรของหวานเนาะ
ใช่ของหวานเขา enjoy eating กับของหวานนะ
พี่นายงเขาชอบของหวานเอ็นดู จะฮยอนเป็นไงคะ
น่ารัก
กัด
ตุยตุยเลย
มาก
ขนมกัด
ตุยตุยแล้วก็เป็น
ทำซับน่ารักมากเลยอ่ะ
แจฮยอนแคมวันนี้เป็นแจฮยอนแคม
ใจยันแคม
อุ้ย
แอบถ่ายน้องๆเต้น
ระหว่างที่เต้นแต่บอกเลยว่าดาวเต้นเราต้องยกให้แฮ
แฮ
ใช่
ชาน
ชาน
ไม่ผิดคิ้ว
กับเสี่
เสี่ยว
จริง
ยวจินก็คือเขา
จิน มาทุกเพลง
battle สูสีถึงแม้ว่าจะอยู่สีเดียวกันแต่ก็ไม่ยอมกัน
ไม่ยอมกัน
จริงเพื่อ iPod Max เออ
ใช่
แต่ชอบมากแต่ว่าแต่เกิดว่าแข่งเต้นเนี่ยต้องให้ NP คือจองอู
ถูกต้อง
รอเพลงเดียว
รออยู่
รอเพลงพี่ๆ Red Velvet
รอเพนรอพี่จอยเท่านั้น
Feel my little มาเลยจ้ะแรงมากงงมากเขาไปเก็บแรงมาจากไหน
เต้นแรกกว่าต้นฉบับนะ
จริง
ต้องให้นะ
คือ
แต่เห็นไหมคะว่าคนที่ออกมาเต้น Feel My Rhythm ก็คือท่าเป๊ะทุกคนนะ
จริง
และ inner ได้นะ
จริง จริง
เออเออ
อะไรอะมีใครบ้างนะมีเสี่ยวจิน
ม
โชทาโร
มี
มีโชทาโร่
มีใคร
มีหยางหยางด้วยไหม
เหมือนไม่ใช่เดลี่
ใช่อย่าง
ใช่ไหมจำไม่
ใช่ไหมทุกคน
ด้วย
ได้ทุกคนมีนั่นแหละประมาณนั้น
ประมาณนั้นน่ะ
น่ารักมาก
แล้วก็คือใส่เต็มทุกคนก็คือมีจริตเหมือนองค์แม่เลดเวลมาลงที่ตัวฉัน
ใช่
และฉันชอบทุกเพลงมากเป็นเพลงฮิตเพลงดังของค่าย
จริง จริงคือแบบเด็กต้องเต้นได้จริงๆนะ
เพลงพี่ชายนี่ก็จึ้งอยู่นะแบบ
เจอ
ตั้งแต่วิวเอาเน
โนนาโนเยโปฉันเขินมาก
เย่ป เอา down down down
หรือ
ดาวดาว
down down
จาวยู
ดาวดาว
you
ทุกเพลงคือมาหมด
ใจสั่นเลยเนาะหนูน่า
จริง
นูน่า
อุ้ย จำ
น้อง
ตอนที่
มอย
จีนเจโน่น่ารักมา
ใช่ไหมตอนที่เต้นอะ
ก ใช่
จำมอยเต้นได้ด้วย
next
เดี๋ยว
level เต้าหมาเต้น
เอ็นดู
จริงแม่
ในซับตอนที่เขียนไว้เอ็นดูมาก
ใช่เต้าหมาน้อยน่าร
ซับน่ารักมัาก
กเจ้าซามอยเจ้าซามอย
จริงแต่ว่าฉันชอบการที่พี่แทอิวขึ้นไปเล่นด้วยนะ
ฉันขำตั้งแต่พี่แฮอิวจะตะกายตัวเองขึ้นละ
จะขึ้น
ดูน่ารักมากเลยอ่ะ
ทุกคนต้อง
แล้วเหมือนทุกคนลุ้นอะแทอิวฮยองแบบสู้
ให้กำลังใจพี่ไทเอล
ใช่
แต่เอลเอามาพี่ไทเอลลงไหม
เออคือถามไง
ลงคู่ใครคะโดยอง
เฉิน ใช่แต่ว่าเฉินแล้วก็เชียร์ว่าอ๋อถ้าเกิดว่าพี่คุณใช่ไหม
ใช่ตอนแรกฉันเลยบอกว่าถ้าพี่
เออพี่คุณ
ใช่
คุณลงจะไปเล่นด้วย
แต่อันนี้ก็คือพี่แทอิวเลยไปเลยจ้ะ
ได้พี่แฮอิวไป
พี่อยู่ไปจ้ะ
จริงแล้วโดยองบอกว่าเจ้าอูบอกว่าฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ
โอ้โห
เออ
โอ้
ทุก
แรงเยอะมากขอร้อง ป้อนซัดโดยองไปจนมุม
ปิว
ชอบมากทุกคน
โอ้ยแล้วคือทีมสีน้ำเงินมีแต่คนแรงเยอะอ่ะคือน้องฮงซานเห็นแบบตัวผอมๆสูงๆนะเขาแรงเยอะมากเลยนะ
จริง แรงเยอะ
น้องสุชาแต่ว่าน้องสุชาน่ารักมาก
ใช่
โดดเด่น
เนี่ยเขาแบบเนี่ยเห็นว่าพูดเก่งขึ้นมากๆเลย
เขาพูดเก่งเยอะมากแบบ
รู้สึกแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น MC ได้ไหมแบบตอนนี้ต้องแบบพูดเยอะๆอะเนาะ
ใช่เป็น MC ต้อง ฝึก skill การพูดอะไรเงี้ยพอนี้ก็คือพูดคล่อง
พูดคล่องแบบพูด
ตอน 2020 น้องยังแบบ
เขิน
ฉันเข
ยังคือ
มากตอนนั้นนะแบิบเขินยิ้มอย่างเดียวเลย
น
จริง
ตอนนี้แบบโอ๊ยออกมาเต้นกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่แซวนู่นแซวนี่ได้
ใช่ แล้วก็ตอนที่แบบว่าน้องอินจุนพาไปชมบูธอาหาร
อุ้ย
เป็นภาพเพียเหลิง
เออ
เออ
น่ารักจะตายจะมาเฮียเหลินได้ไง
เนี่ยเหรอพาไปชิม Slurpee
พาไปชิม Slurpee เออ
น่ารักมากตอนที่เดินไปก็คือยิ้ม
พี่
หวาน
ยิ้มว่ะ
มาก็คือคันหัวทั้งคลิปเพราะน่ารักมากทั้งคลิป
เออ ชมทั้งคลิปงงมากคุณมาร์คตอนนี้คุณมาร์คข้างรักอยู่นะเอาจริง
คุณมาน่ารักมากไม่ไหว
แบบ ชมอินจนน่ารักตลอดเลยช่วงเนี้ยแบบบ้าไปแล้ว
โอ้ยมันเป็นมวลความสุขที่แบบดีเนาะอยากให้แบบมี
ใช่
เอาจริงอยากให้มีไปอีกหลายๆ
บ่อยๆมากเลยอะ
EP เลยอะไม่อยากให้จบเลยแบบ
ใช่อยากให้แข่งกันไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
แข่งอะไรก็ได้
จริงกีฬาสีอะไรก็ได้จริง
เอามาแข่งบวกเลขก็ได้นะ
เนอะ
เออ
ตลกแน่เลยคือเขาทำอะไรก็ขำอะแบบอยู่ด้วยกันก็คือเราดูเราก็ happy แล้วเนาะ
แต่คิดถึงจริงๆนะถ้าเกิดอยู่ครบ
เออ
อืม
แบบอยู่ครบ
ใช่
อยู่ครบ ขออนุญาต
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
ทุกคนค่ะ
เออ
ขออนุญาตนะคะ
แล้วอ่ะ
คือวันนี้นัดกันใช่ไหมคะ นัดกันสี่คนใช่ไหมทุกคนนัดกันสี่คนแต่คนที่มาสายสุดอะคืออีคนที่นั่งอยู่หลังกล้องก็คืออีไว้
เปิดประตูตึ้มเข้ามา
เปิดประตูตึมเข้ามาหนึ่งและ สอง กรีดการ์ดอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้สอง
แอบร้องเพลง
สามเมื่อกี้ทำอะไรคะ
ตด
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 แล้วตดตรงไหนรู้ป่ะทุกคนใต้แอร์ซึ่งมันนั่งอยู่แล้วมันพัดมาทางพวกเราอ่ะ
กลัวเสียงเข้าแน่เลยแปลกอะเอาไว้นะ
เข้าเข้า เข้า
คนชั่ว 2022 ถึงโลกอนาคตก็ไม่มีหยุด
เออ
ไม่มีวันหยุดชั่ว
ทำไมเรามันจะอั้นแบบไม่ต้องแบบเพื่อนถ่ายอยู่อ่ะ
มันจะอดทนไม่ได้เลยอะทุกคน
สงสารแฟนชอบ
ทำยังไงดี
ทำไมเพจชอบต้องมาเจอเนี่ย
เออ
ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
ขอโทษด้วยนะคะทุก
เออ
ขอโทษ
คน
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราจะไปตัดตรงแปดแปดแปดอะขยี้ให้ทุกคนเอง
ด้วยนะคะ
เล็ง
เกลียดมากเพิ่มเสียงวอลลุ่มตอนนั้นอะ
เออ เออ
น่าเกลียดมาก
แล้วแบบยาวด้วย
ใช่เป็นช่างแต่งหน้าที่ก็มีชื่ออยู่แต่ทำตัวแบบว่า
เออ เออ
โอ๊ย เหนื่อย
เหนื่อยใจ
มาทุกคนกลับมาพูดถึงเขาอีกนิดนึง
ใช
ใช่
่
คือทุกคนเกมที่แบบสามัคคีที่พับเสื่อ
โอ้โห
วิ
ฉันมองไม่เห็นภาพเลยว่าฉันจะเล่นยังไง
เจ๋งมาก
จะเจอยังไง
เราห้า ช่องเราห้าคนน่ะมึง
เอาแค่เราห้าคนอะ ไม่ได้ละ
กูว่าตั้งแต่แค่พับครึ่งแรกอ่ะก็ทะเลาะกันแล้วอ่ะ
หงายแล้วมึงหงายแล้วนึง
ทะเลาะกันแล้ว
อืม
ไม่คิดไม่ออกเลยว่ามึงต้องทำยังไงให้เราอยู่ด้วยกันเกาะได้วะ
ให้ไว้อะเป็นฐานแล้วเราก็เหยียบบนไว้ เท่านั้นมีแค่นั้นมึง
ฐานเดียวนะ
ฐานเดียวเท่านั้นแล้วเราสี่คน
ฐานเดียว
เหยียบไหล่เหยียบแขน
เหยียบบนแต่กูขอจองเหยียบหัวเหยียบส่วนหัวกูขอจองเหยียบส่วนหัวอี กูส่วนหัวโดนตรงหลัง
เออ
พี่เตยตรงเอว
ได้
เออ
ให้อ้อมตรงเท้าเกาะเขาไว้จิกเอาไว้และให้เอาไว้
เกาะ
โอ้ย
เป็นฐานเท่านั้น
เท่านั้นเท่านั้นเลยนั่นแหละทุกคนมันก็เอ็นดูมีความแบบมันต้องคิดนิดนึงนะว่าแบบเอ้ยจะเกาะกันยังไงถึงจะอยู่ทำยังไงถึงจะแบบ
เอ็นดู มันจะ balance ยังไง
เขาวางแผนกันเก่งนะแบบ
เออได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบเกมที่แบบสามัคคีอ่ะ
ใช
ใช่แต่ก็เห็นว่าน้องๆทุกคนเขาสนิทกันนะเขาก็รักกันมาก
่ จริง
เขารักกันน้องเหมือน
ทุกคนเต็ม
จริงๆ
แบบอาจ
ที่
เห็นไหม
จะแบบไม่
มาก
ก็แบบว่าขนาดเพื่อนไม่มายังแบบว่าเอาไปฝาก
ค่อยได้เจอกัน
คิดถึ
อะไรอย่างเงี้ย
งจีซองอย่างงี้
ใช่เอ็นด
อยากให้คนครบแล้วว่าทุกคนทำไงดีอ่ะคิดถึง
ู
จริง
ตอน2020มากมันฉ่ำมากเลยตอนนั้นน่ะเนาะ
เนาะ happy โคตรอะตอนที่นั่งดู
ฉันเชื่อนะว่าปลายปีนี้มันจะต้องมีอะไรเออ
ต้องมีก็เดี๋ยวรอดูรอ
รอคอยรอ
รอดู
คอย
คอย
นะคะไม่ทิ้งกันไปไหนแน่นอนจ้
เนาะ รอติดตาม
ใช่เพราะยังไงคอนเทนต์ของ
า
NCT ก็ยังคงมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่แล
ถูกต้องค่ะทุก้
นะครับผม
ว
ก็เดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะเอาอะไรมานำเสนอให้กับทุกๆคน
คน ถูกต้องรอลุ้นกันนะครับ
สำหรับ
อาทิตย์ถัดไปเนาะ
แฟนๆ NCT ก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนเพราะว่ามาอย่างต่อเนื่อง
ใช่
แน่นอน
แบบไม่หยุดหย่อนแบบ
แล้ว
จริง
กระอักยิ่งกว่าตดไว้เมื่อกี้
โอ้ยอย่าไปพูดถึงเลยพูดแล้วเหม็นมาก
ยิ่งกว่าต่อไปเมื่อกี้แล้วเอาเสียงมาใส่
แบรด
แรด
ชั่ว
ชั่วมากเนาะ
จริง
ขอบอกลาความชั่วกันไปเท่านี้นะทุก
ทุกคนจริงทุก
ใช่ครับ
คน
คน
ขออภัยแทนเพื่อนด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าอ๋อคือเขาว่ามาไม่ทันแต่เขาอยากให้รู้ว่าเขามาแล้ว
ใช่เขาก็เลยส่งสัญญาณ
ส่งเสียง
ชอบมาก
มันทุเรศอะ
ทุกคนว่าทุเรศหรือไม่สามารถโหวตได้
ใช
ใช่
นะคะ
ทุ่กคนนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากฟังแบบนี้บ่อยๆก็เพียงแค่สมัคร membership
เดี๋ยวฟังสดเหรอ
เดี๋ยวเราจะมี
เดี๋ยวจะมี exclusive for
เพราะว่ามี เรื่อย
ไม่ชิ
member
ๆต่อไปถ้าไลฟ์ก็อาจจะได้ยินอะไรแบบนี้
ใช
จ่ริงโอ้ยนั่นแหละทุกคนครับวันนี้เราทั้ง
ตลอดเวลา
ขอละเขินอะ
สามคนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ขอโทษด้วยค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายนะคะขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยค่ะ
เปรต
บ๊ายบาย เยี่ยมมากเร็วมาก
เสียงมันดังมากเลยนะ
ดังสิ